บัดนี้วันครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Wannipa บุตรมาศ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปหิตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโหจตุนัสทาวสกายกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวันเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิมปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปหิตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิยนะภควาเตนุปสังขมายามะอุปสังขมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินะมะพะระวาปุริโสสมติตังวาปะหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังถังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิมหาปวรโนสริรสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังตุโนชุกามะกังสุสารถิวาเนตานิคาหิตวา อินทริยารักขันติ มติตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหะจะไม่เมชาเตจารันติสุภาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตคมิสันติปิยภูมิมหายาปรินุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายาวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภเวสติอนาคตมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายาวเทวตาสันนิปติตาภเวสันติเสยถาปิมยหังเอตาระหิยากิอากิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุ นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสตุกามนาคสิโรธาภาสิสามิติเอวันเปเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกมนุกัสสมิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพรังพหิตตาสมาหิตาปุสุทิหาวสันลีนาโลมหาสารสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนราวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสถาสวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตกมะกรุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัพปตุระหยานังอามุนุสามนาทัสุทัสนังอเปเกสตามาทักขุงสหสังสัสริงสตังเอเกสหสนะอมนุสามาทักสุงอเปเกนัตตมาทักขุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตจัสพังพิญญายาวะกิตวานาจคุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสาสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสันสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมาวตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสันสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Bhiyyo naṃ pañcasahassaṃ Bhiyyo naṃ sahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā สุเรสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูปันทวราหากาวาสุนาวสโวเสโทสักโกปะคะปุเรนทโททัสเสเตสัตถากายสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสันสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัสสิขาลิวะอธิกาจาโรชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจาจุตาจาอเนชกาสุเรยรุจราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตสัตถากายสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูระโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสัตถากายสเพนะตวานิโน อิทิมันโตอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหาอุทธคยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารักชาวิสกาจายสันสิโนสนยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติทัสเสเตสัจทากายสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาสติกายามากถกาจายสันสิโนสัมปิตกา ลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาโคอัฏฐคุปรณิมิตาทัสเสเตสัทธากายสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเจตสิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวันทะเขโมคตรังนาคังจันทวาสตาสตัง สุพรหมาปรมัตโตจัปุตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพามโรกานา มหาพรหมติพิตติอุปปันโนชุติมันโตชิพิจมากายโยยสันสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัสสะ กันนหาสามันทิยังเอถากันนหาถาพันธถาราเคนะพันธุมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโว มุกิตถาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปรินาธรรมหัจจสารังกตวานาเพระวังยถาภวุสโกเมโคตนยันโตสวิจิโกตถาโสปฏิสาวติ สังกุโทสยังวเสตัญจสัพพังพิญญายาววคิตวานะจักุมาตโต อามาตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอตตกมะขปุงสุตวาพุทธศาสนา วิตราเคหิปกามุงเนสังโรมันปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสาภูเทหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตสัชสารัตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพรหมา จะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรใสใสนะมะเมรุราชพระชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสภี นาเคนทนาคี ปีศาจภูตะกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคคุลคันถก ชัยยะชัยยะคัญชคน คัชคนนาตุรงค์ สุกับประภุชงค์ สีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตา ชิตะชิตะเสนารีบุ ปุณะ สุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีธรณีตะเรสทาสุชยา ชัยยะชัยยะธรณีธรณีสาตินสัทธา ชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวิรุณายักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนคะนะคะนะทัคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโก วิรูปโข จันทิมาระวิ อินโทจะเวทุเวนเตโย จะกุเวโรจะ วรุโนปิ จะอัคคิวายโย จะปะชุนโห กุมารโรทตารัถโก อัฏฐารสามหาเทวา สิทธิตาปสา ปสาอาทาโย อิสิโน สาวกาสัพพา ชัยรามโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะ ปาโล จะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะ ชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเทเชนะ โหตุ เตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารัสสะจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถาพรหมคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารัสสะจปาปิมโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถาอินทคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารัสสะจปาปิมโต ปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถาเทวคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารัสสะจปาปิมโตปปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถาสุปันนคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายามารัสสะจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถานาคคณามเหสิโน Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmake sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotu saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya appaṭivaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงในสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตที่ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇa Pariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้เป็นมิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าใจเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ puññaṃ no anumodantu. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe anattā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukha sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe sāma sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale.
เทรา จะ มัชฌา นมกา จะ ภิกขโว สารามิกา ทานปติ อุปกาสกา คามา จะ เทสา นิคมา จะ อิสรา สัมปานภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชา เยปิ จะ อันทสัมภวา สังเสชชาตา ทโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิ ทุกขสะกรนตุ สังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธราชบุคราสังโฆโหนตุสมโควะ อัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัตถโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาสัมปาปุณยามะธัมเมริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายสัตตานาสมิทังเนตุ เมทนีมาตาปิตาจัตถรชังนิจังรักขันติ ปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยปัตตาปนิพยาโสขปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุข้าชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาววนิพาบุตรมาศได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้านางสาววนิพาบุตรมาศและครอบครัวของข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์ โศก โรค ภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต มั่นคง เป็นสัมมาอาชีพ อันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น หมายรวมถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้ากำลังครอบครองอยู่ ณ ปัจจุบัน ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ